งนี้ถือว่าเป็นช่วงหน้าสิวหน้าขวานของรัฐบาลอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังเดินเรื่องของการสอบสวนคดีหัวหรือดำเนินคดีกับสวหัวนะก็เลยกลับกลายเป็นประเด็นที่พยายามจะหยิบยกในเรื่องของนายกคนละครึ่งในความหมายก็หมายความว่า นายกรัฐมนตรีที่เหลือนี้นะครับเป็นของภูมิใจไทยครึ่งหนึ่งและจะเป็นของพรรคเพื่อไทยครึ่งหนึ่งนะพยายามจะปั่นกระแสรเรื่องนี้อยู่พอสมควรความจริงแล้วไม่จริงหรอกครับไม่มีหรอกฮะสาเหตุที่ปั่นกระแสว่านายกคนละครึ่งนั่นก็หมายความว่าอย่างในน้อยเป็นเชิงจิตวิทยานะเชิงจิตวิทยาที่จะเชให้เห็นว่าถ้าสมมุตินายยกรัฐมนตรีมาจากพรรคภูมิใจไทย แน่นอนอำนาจเป็นของพรรคภูมิใจไทยคนไกที่กําลังทําหน้าที่หรือดําเนินคดีเรื่องสวหัวเนี่ยจะได้แผ่วลงหรือจะได้อ่อนแรงลงหรือพูดง่ายๆจะได้ยักแก้ยักยันอยู่พอสมควรทําดีไม่ทําดีทดําดีขนาดไหนหรือควรจะทําแบบไหนอย่างไรเป็นจิตวิทยาครับนะเพราะว่าในกลุ่มบรรดาสวาที่ถูกกล่าวหาว่าหัวก็พยายามจะสู้อย่างเต็มที่ นะครับงัดอย่างเต็มที่แต่แน่นอนกระบวนการก็เดินไปนะเดินไปตามกลไกของกระบวนการทางกฎหมายดีเอก็ทําหน้าที่ในการสอบสวนหาข้อได้จริงตามข้อหาอัง้งยี่และก็อฟอกเงินในกะระบวนการนั้นดีไดกไ็เป็นคณะอนุกรกรมการของกรกตส่วนกรกตก็ถูกประชาชนเร่งอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน คือคุณจะไปช้าทิ้งเวลาไปนหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่ได้แล้ววันนี้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารติดตามสื่อมวลชนติดตามสังคมติดตามคุณจะไปเอ่ละเหยเหมือนเดิมก็ไม่ได้กรกะตะก็ต้องทําอย่างเต็มที่ภายใต้พยานหลักฐานที่ตัวเองหามาได้แล้วก็ที่ดีเอสไอหามาได้ซึ่งถ้าเขาที่จริงที่ดีเอสไอหามาได้คุณหลบไม่ได้เพราะเป็นคนละองค์กรนะครับและชื่อว่า พยายนหลักฐานที่ดี SI มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นพยายนบุคคลและพยายนเอกสารนั้นค่อนข้างแน่นการที่กรกตจะไปบิดพลิ้วบิดเบือนน่าจะยากในสภาวะที่สื่อมวลชนหรือประชาชนกำลังจ้องและติดตามทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นเพื่อลดแรงนะครับหรือว่าพยายามจะใช้เชิงจิตวิทยาเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานขาดความมั่นใจว่าจะต้องมีนายกคนละครึ่ง นะครับคุณแพรทองทานชินวัตรอาจจะอยู่ได้อีกครึ่งเดียวและที่เหลือก็จะเป็นพรรคภูมิใจไทยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับคุณแพรทองทานชินวัตรเป็นผู้นานะครับเป็นนายกรัฐมนตรีค a ด d เด a ตพรรคเพืพ่อไทยก็ยังมีอีกหนึ่งท่านคือท่านชัยกเกษนะพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีสสได้อันดับที่สองนะรองจากพกรรคประชาชนและเป็นพรรคก,กนนําในการจัดตั้งรัฐบาล มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะมีนายกคนละครึ่งและเวลาแับน,น,นี้ก็กินเวลามาก็เกือบสองปีแล้วมันจะแบ่งคนละครึ่งได้ยังไงครับวันนี้ก็เลยออกมาพูดเรื่องนี้อย่างน,น้อยน้อยประชาชนก็ดีหน่วยง,งานที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนดําเนินคดีกับสวหัวก็ดีหรือแม้กระทั่งการทุจริตหรือไม่ทุจริตในสตอง,งอก็ดีทําให้เต็มเหนี่ยวทําให้เต็มขี้ครับไม่ต้องไปสนใจว่าโอ้เกิดมีนายกคนละครึ่งฉันจะแย่ ไม่ต้องกลัวครับแม้ว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคําสั่งให้คุณทวีสอดส่องรัฐทีว่าการกระทรวงยุติธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการกากับดูแล DSI ก็อย่าไปสนใจครับอย่าไปแคร์เพราะว่า DSI ทําหน้าที่ตามกฎหมายหรือแม้กระทั่งรัฐทีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองที่ไปกากับดูแลก็ตามกฎหมายครับไม่ได้าตามกันเหมือนเป็นกลไกทางกฎหมายที่กําหนดนะเพราะฉะนั้นอย่าไป ตามกระแสนะครับอย่าไปฝ่อไปนันขาดทําให้เมนี่ครับเรื่องนายกคนละครึ่งผมนี่กา้ารเย็นม่าไม่มีทางหลับมันเป็นไปไม่ได้ impossible เป็นไปไม่ได้ครับยังไงก็แล้วแต่นะก็กระชากหน้ากากเรื่องสอวอหัวออกมาผิดถูกว่ากันครับตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าหัวจริงหรือไม่จริงแต่พยานหลักฐานก็จะทำให้ปรากฏขึ้นมาได้ว่าหัวจริงหรือไม่จริง ข่าวแว่วๆว่านะดูจากสื่อมอนกันบอกว่าอ๋ตอนนี้มีสวที่เป็นอยู่ตั้งเป็นผู้เลือกและผู้รับเลือกมีการรับสารภาพแล้วสองคนเพราะว่าอย่างนั้นนข่าวนันจริงแท้ยังไงไม่ทราบอันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับนะเมื่อมีคนรับสารภาพถึงขนาดนี้แล้วจะไปไหวไหมบรรดาสวหัวครับกวันนี้ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับเพื่ออย่างน้อยๆเป็นกําลังใจให้กับคนทําหน้าที่ครับและอย่าไปแว่งกับข่าวประเภทเชิงจิตวิทยา ปั่นกระแสะหเห็นว่านายกคนละครึ่งไม่จริงล่ะครับยังไงก็เชื่อไม่จริงครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ